สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่จือนะครับ รุ่นประทานพรครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ปีสองห้าห้าเก้าครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดการจัดสร้างก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรายการของรายการจองนะครับ เดี๋ยวขอและต่อโค้ดต่างๆชัดเจนแยกเนื้อชัดเจนด้วยนะครับ นี่ครับมาดูรายการจัดสร้างก่อนเลยครับ นี่ครับ กับเหรียญหลวงปู่จือนะครับหุ่มห่มคุม รุ่นประทานพรนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ นี่ครับ รายการเจาะโอ้โหชุดทองคำก็มีนะนี่ครับ ชุดละห้าหมื่นนะครับสิบเก้าชุด ชุดกรรมการใหญ่ก็มีทองคำไม่ตัดปีกก็หกก็มีเก้าชุดนะครับ เนื้อเงินก็มีราคาจองก็เงินหน้ากากทองคำก็ห้าพันนะครับนี่เงินไม่ตัดปีกหลังเรียกว่าพันเก้าโอ้โหตอนนั้นไม่แพงนะนะปีห้าเก้านะครับเนื้อเงินหลังยันก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับมีเนื้อนวะด้วยนะครับนี่นวะต่อเก้ารอบเก้าร้อยเองนะครับ นี่ครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าต่างๆเนื้ออัปปาก้าแต่ละรุ่นแต่ละเนื้อเนี่ยเขาจะมีว่าไม่ตัดปีกหลังเรียบต่อเก้ารอบแล้วก็ไม่ตัดปีกหลังยันแล้วก็เป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเนื้อทั่วไปนะครับที่เป็นหลังยันนะครับ ทุกเนื้อจะแยกเป็นอย่างนี้หมดนะครับเป็นทองแดงผิวไฟทองระฆัง ชุดกรรมการก็มีนี่ชุดกรรมการมีแค่เก้าสิบเก้าชุดราคาจอง สามพัน บาทตอนนั้นนะครับมีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อปากก้าอีกโอ้โห เหรียญแจกก็มีนี่เหรียญแจกก็เป็นเนื้อฉนวนเนื้อเงินต่างๆนะครับลุ้นในเหรียญแจก ถือว่าเป็นราคาจองตอนนั้นราคาจองตอนนั้นนี่ครับ ถ้าเป็นหลังเรียบก็จะแพงกว่าทุกเนื้อวันนี้มีตัวอย่างก็เป็นเนื้อ ทองระฆังไม่ตัดปีกหลังเรียบต่อเก้ารอบราคาจองสามร้อยสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับวันนี้มีมาให้ดูหนึ่งเหรียญเหรียญจริงนะ เดี๋ยววันนี้จะ ผมไม่เอาตัวอย่างของตัว ตัวเหรียญให้ดูนะครับตัวเหรียญให้ดูนี่ตัวนี้ครับ เนี่ยข้างหน้าจะเป็นโค้ดอย่างนี้อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังไม่ตัดปีกนะครับจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นโค้ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นหลังยันก็จะเป็นแบบนี้ครับเขียนว่าข้างบนว่าประทานพร ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่จือนี่ยันประจำตัวของหลวงปู่เลยนะครับวัดเขาตางเงาะ อุดมพรนี่ครับ จังหวัดชัยภูมิปีสองห้าห้าเก้านี่คือด้านหลังเหรียญที่เป็นหลังนะครับเดี๋ยวผมมาดูหลังเรียบนี่กล่องแต่ละเนื้อนี่นี่ครับ ติดหมายเลขห้าสิบเอ็ดด้วยนี่ครับกันนี้กล่องนะรายการนี้อันนี้เป็นรายการของ เนื้อ โอ้โห เนื้อทองระฆังนะครับนี่ครับหลังเรียบเป็นอย่างนี้นะหลังเรียบเขาไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> นี่ครับด้านหน้าผมนี่เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอซูมทั้งหน่อย ให้พี่ได้เห็นเหรียญจริงนะครับเดี๋ยวผมขอแกะเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็ตามรายละเอียดการจัดสร้างตามแบบเมื่อกี้นี้เลยครับ เป็นเหรียญค่อนข้างจะสวยและก็ใหญ่นิดนึงนี่ครับ เป็นงานไม่ตัดปีกซะเยอะนี่ดูครับโอ้โหเส้นสายฝนนี่ตอกเลขโค้ดเก้ารอบ โอ้โหนึกว่าเนื้อทองคำนะครับนี่ ห่มคลุมนะครับเหรียญก็ไม่ตัดปีกก็ใหญ่หน่อยนะครับถ้าไม่ตัดปีกก็นั่นแหละครับ ไม่ตัดปีกก็ประมาณ สามจุดหนึ่ง เซนนะครับ ความ ยาวก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุด สอง เซนนะครับอันนี้คือไม่ตัดปีก นะครับใครเช่าหาบูชาก็ ลองเช่าหาบูชาดูนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ